บอกอะ <laughs> นะวันนี้เราจะไปทริปเขาใหญ่ครับไปเขาแผงม้าเป็นที่แรก รอพี่บอลอยู่พี่บอลที่ไม่มาเลยเนี่ยโอ้โหนัดเราไว้เนี่ย ยอดนะตำรวจแถวนี้
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเขาแผงม้ากันต่อ
อ่ะครับพี่เอ็ม
ตอนนี้เราแวะซื้อไวน์องุ่นกันที่บ้านไทยสามัคคีครับ
ตามกรุงศรี ตอนที่เรามาแหละแล้วก็เลยมา
พี่บอลจัดเต็
ขึ้น
ดู
มท้ายเลยครับ
อะไรนะ
มีตะแกรงครับมีตะแกรง ได้เปรียบ
ที่วายมันสี่ขวด
ได้แล้วครับ โอ้จัดวาย
ฮะ
ถูกมากๆ
กินเมาเห็ดแล้วครับ
เอายางแล้ว
หกไม้ เมาเลย
ครับผม
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ปาริโอครับตอนนี้พี่บอลกำลังกินกาแฟแบล็คแคนยอนอยู่แก้วละ60 บาทครับ รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากพี่บอลบอกว่าสดชื่นขึ้น
ขายเป็นไง
เดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตกธารรัตนากันต่อครับสถานที่ต่อไป เอายัง
เอาละพี่
สวัสดีครับตอนนี้เราได้มาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วขณะนี้เวลาประมาณ 12 นาฬิกาครับ เราได้แวะทำรถของนโม
จึ๊กนึง ตอนโฟกัส
เมื่อกี้นี้ตั้งโซ่ครับโซ่ตึงไปหน่อย เรากำลังจะซื้อตั๋วเข้าไปข้างใน โอเคไหมครับ <laughs>
เยี่ยมมาก
สุดยอดสุดยอด
Action
ตอนนี้เรามาถึงผาแล้วนะพี่บอล ผาแล้วนะครับ
จุดชมวิว
อ๋อเขาเขียนว่าจุดชมวิวครับโอ้ยกว่าเราจะดันเนินขึ้นมาได้นะครับโอ้ยฟันดำครับรถคันข้างหน้าฟันดำมาก เราก็ได้แต่ตามท้ายเข้ามา
ใช่
สองข้างทางมีลิงเต็มเลยครับ
ใช่
เจอขี้ช้างด้วยกลัวแบบ
ใช่ ใช่
ออกมาทั้งโขงเนี่ยนะครับเสียวมาก
พี่บอลรถพี่บอล
ตอนนี้เราก็พักชมวิวก่อน
โดนอะไรมาครับ
ขี้ช้างครับดีดใส่หน้า
ง่วงนอนไหมพี่วัฒนา ไม่ง่วงไม่ง่วงอ้าวไม่ง่วงแล้วต้อง
ยังเขียวติดล้ออยู่เลย
แล้วต่อไปเราจะไปไหนกันครับ
ยอม
ต่อไปเหรอไปศูนย์
วิ่งแล้วครับ
ที่ทำ
Action
ตอนนี้เรากำลังมาถึงน้ำตกเหวสุวัตครับกำลังจะไปถ่ายรูปที่ป้าย เอาไปอวดเพื่อนๆในเว็บ เฟซบุ๊กครับเฟซบุ๊กกลุ่ม จะได้
มีสะดุด
<laughs> จะได้อิจฉาตาร้อนกันครับ
อิจฉาไม่เท่าไหร่กลัวโกนนี่สิพี่
ตาแต่ตาเรามั่งครับเดี๋ยวเราจะถ่ายมั่งตอนนี้เราถ่ายสาวๆไว้ก่อน
น้ำตกเหวสุวัตครับผม
โอเค
พี่เอ็มระบายความรู้สึกหน่อยแล้ว
โอ้ ยเอาอีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวดูก่อนครับรถติดป่ะ ถึงเขาใหญ่แล้ว โอ้
ไม่มีใครบอกไม่มีใครบอกเงียบเงียบ
ยไม่กล้าไม่กล้า เอาอัดวิดีโอไง
ครับ
แหกโค้งเอาครับเนี่ย
อืม
โค้งใหม่ครับโค้ง
เมื่อกี้
เย้
เดี๋ยวการแล้วที
เฮ้ยมายืนที่รถเดี๋ยวชี้เดี๋ยวถ่าย
ชอบไปร้อยครับ ครับอาเกงอครับ
กาดไม่เป็นอะไรเลย
โอ้โห
ไม่โดนเลยด้วย
ไม่โดน
เบรก
มันลงเข่าลงแรง
นี่ตรงที่ลงเนี่ยตรงเนี้ย
เปลือก
เลอะดู
ไม่ปล่อยอย่างไง
ท่อเป็นรอยครับ
เองมาเหรอ
ปล่อย
ปล่อยนะมือข้างนี้เจ็บครับ
หลุดไปเลยหลุดมือไปเลยไหมรถหลุดมือ
นี่สภาพคนขับ
นี่ ตัวนี้ก็โดน
มัว
หมวก
โอ้ยบากช่วยไหมนี่ข้างบนเนี่ย โอ้
อีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วครับท่าน เขาใหญ่ไม่ผ่าน
ไม่บอกอย่างนี้แหละไม่ชวน
ดู
อ๋อ
เกือบเป็นรอยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะเอาเริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงน้ำตกเหวนรกครับ เมื่อกี้เราได้แหกโค้งมา อีกหนึ่งครั้ง สภาพรถเป็นอย่างที่เห็นครับ ก็มีถลอก แฮนทาเกครับ2007ก็งอไปที่เรียบร้อยแล้ว
นะ
แต่ไม่เป็นไรครับ คนไม่เจ็บก็ไม่เป็นไร นี่ครับ
มีกาด
มีกาดแต่กาดไม่เป็นไรเลยครับ ไม่เป็นไรเลยเห็นป่ะ
สุดยอด
ดู
นะครับดูเสื้อซะก่อนครับ หลังจากที่ไปกิ้งมา
ครับสุดยอด
ไปอีกเหรอพี่
ดูสุดยอดไหมครับ
ดีแล้วครับ
ไปอีกเหรอ
ปึ๊บ
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตก ธารรัตนาครับ เราเดินลงมาประมาณ50 เมตรก็ถึงน้ำตกเนี่ยสภาพน้ำตกเป็นที่อย่างที่เห็นเนี่ยครับ มันพี่บอลนั่งอยู่นู่นครับเมื่อยพี่บอลบอกของงีบหน่อย หลังจากที่ดู ดีเด็กจิตสมรถล้มมาเมื่อกี้นี่สดๆร้อนๆ กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นดีหรือไม่เล่น
สักหน่อยนะพี่สักซีด
ทำไมหน้าดำอยู่คนเดียวนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
นะ
หน้าดำอยู่คนเดียวเป็นตึงเลยเนี่ย
แพ้อะไรเปล่า
กลับปิดหน่อยครับ
ทริปนี้ก็ จบลงด้วยดีไม่มีใครเป็นอะไรมาก สนุกสนานเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่